โรคใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีก Bell's palsy เกิดจากความผิดปกติของเส้นประสาทสมองเส้นที่ 7 โดยมีท่าบริหาร 8 ท่าดังต่อไปนี้ ท่าที่ 1 ท่านวดใบหน้า ใช้นิ้วมือนวดใบหน้าเป็นวงกลม นวดไปทั่วๆใบหน้า ทำ3รอบ วันละ 3 ครั้ง หรือทำให้มากกว่านั้น ท่าที่ 3 ท่าขมวดคิ้ว ให้ขมวดคิ้วทั้งสองข้าง แล้วใช้นิ้วมือกดเบาๆออกแรงต้านข้างที่อ่อนแรง ทำครั้งละ 3 วินาที ทำ10 รอบวันละ 3 ครั้ง ท่าที่ 2 ท่ายักคิ้ว ให้ยักคิ้วทั้งสองข้าง และใช้นิ้วมือกดเบาๆ ออกแรงต้านข้างที่อ่อนแรง ทำซ้ำครั้งละ 3 วินาที แล้วคลาย ทำ10 รอบวันละ 3 ครั้ง ท่าที่ 4 ท่าหลับตาแน่น ให้หลับตาแน่นนับ 1 ถึง 10 แล้วค่อยลืมตา ทำซ้ำ 10 รอบ วันละ 3 ครั้ง ท่าที่ 5 ท่าฉีกยิ้มเห็นฟัน ให้เหยียดริมฝีปากให้กว้างที่สุดเท่าที่ทำได้ หากขยับไม่ได้ ให้ใช้นิ้วมือช่วยเหยียดริมฝีปาก นับในใจ 1 ถึง 10 ทำ10 รอบ วันละ 3 ครั้ง ท่าที่ 6 ท่ายิ้มหุบฟันเหยียดปาก ยิ้มหุบฟันเหยียดปากโดยเม้มริมฝีปากค้างไว้ นับในใจ 1 ถึง 10 แล้วคลายออก ทำ10 รอบ วันละ 3 ครั้ง ท่าที่ 7 ทำท่าปากจู ทำท่าปากจูให้แก้มตอบเข้า หากขยับไม่ได้ ให้ใช้นิ้วมือช่วย นับในใจ 1 ถึง 10 แล้วคลายออก ทำ10 รอบ วันละ 3 ครั้ง ท่าที่ 8 ทำท่าแก้มป่อง ทำท่าแก้มป่องพยายามปิดปากไม่ให้ลมรั่วออกมา หากขยับไม่ได้ ให้ใช้นิ้วมือช่วยปิดปาก นับในใจ 1 ถึง 10 แล้วคลายออก ทำ10 รอบ วันละ 3 ครั้ง